พื่อนจะมาหาที่บ้าน เลยจะทำเมนูของว่างรับแขกสักหน่อย ไปเจอเมนูน่าสนใจมาชื่อว่าขนมเบื้องปากอ้า สูตรจากนิตยสารแม่บ้าน เล่มที่ 86 ปีพ.ศ. 2524 ถึงจะมีชื่อว่าขนมเบื้อง แต่ก็เป็นเมนูของคาว จะน่ากินขนาดไหนไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชพอร้อน ใส่รากผักชี กระเทียม พริกไทยที่ตำไว้ลงผัดให้หอม ใส่กุนเชียง เต้าหู้ ผัดให้เข้ากัน ตามด้วยกุ้งสับ ลงผัดให้พอสุก ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ผงชูรส และน้ำปลา ใส่ถั่วงอก แครอท ผัดเร็วๆพอสุก โรยต้นหอม ผัดให้เข้ากันอีกครั้ง ยกลง ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช พอร้อนใส่แผ่นปอเปี๊ยะลงทอดพอเหลืองตักขึ้น แล้วรีบพับครึ่งอย่าให้ติดกัน ให้อ้าค้างไว้ประมาณ 45 องศา พักให้สะเด็ดน้ำมัน ก็ตักไส้ใส่ได้เลย เป็นเมนูของว่างที่มีหน้าตาคล้ายกับทาโก้ แต่เราใช้แป้งปอเปี๊ยะมาห่อแทน พอนำมาทอดกรอบจะทำให้กินง่ายขึ้น ยิ่งได้กินตอนร้อนๆบอกเลยว่าอร่อยมาก ใครได้ลองชิมรับรองว่าติดใจ